Game on.
สวัสดีครับพบกับผมนัทปิ่นโตในรายการ Game On รายการที่พาคุณไปเปิดโลกใหม่ในวงการเกมกับเทคโนโลยีที่มาแรงที่สุดในตอนนี้เลยครับ เอาละครับ วันนี้ เกมที่ผมจะมาอัปเดตนะบอกเลยว่าไม่ใช่เกมใสๆอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าดูจากบรรยากาศรอบๆนี่ มึงจะลงระเบิดทีไปไหนเนี่ย เอาละครับจะเป็นเกมอะไรนั้นเดี๋ยวไปดูกันได้ในช่วงของเกมนิวส์ครับผม สำหรับวันนี้เกมที่ผมจะมาแนะนำ หลังจากได้เห็นบรรยากาศสงครามไปแล้วมันก็คือเกมนี้ครับ Fallout 4 VR นั่นเองฮะโดยระบบในเกมนี้นะครับมันก็เป็นแนวแบบ Action RPG Open World นั่นเองฮะเป็นการสำรวจโลกซึ่งเป็นโลกที่ล่มสลายไปแล้วครับ200 ปีผ่านไปผ่านสงครามผ่านอะไรมามากมายทุกอย่างมันได้เปลี่ยนไปหมดแล้วครับแล้วก็สัตว์ประหลาดที่เกิดขึ้นมาจากกัมมันตภาพรังสีครับอุ้ยน่ากลัวนอกจากนั้นนะในเกมหลังจากเล่นไปเรื่อยๆก็จะมีที่พักครับให้คุณสามารถได้อัปเกรดชุดเกราะของคุณอัปเกรดอาวุธของคุณเอาไว้ต่อสู้กับศัตรูได้ด้วยครับนั่นคือจุดเด่นเลยซึ่งทางค่าย Bethesda Studio เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เวอร์ชัน VR อัปเกรดไว้สมบูรณ์เรียบร้อยพร้อมให้เล่นแล้วนะครับตัวอย่างเกมจะเจ๋งสักแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันได้ใน trailer ของ Fallout 4 VR ได้เลยครับ เอ้ยโยชุดเกราะจงมา อย่าเข้ามานะพวกสัตว์ประหลาด
Everything can change in an instant, whether or not you're ready.
This wasn't the world I wanted, but it was the one I found myself in. This time I'm ready. Because I know war.
War never changes.
I have a question. The only question that matters. Would you risk your life for your fellow man, even if that man is a synth?
Beneath the Commonwealth, there is a cancer, known as the Institute. A malignant growth that needs to be cut before it infects the surface.
They're the real enemy. Not the Raiders. Not the super mutants. Not even those tools over in Diamond City.
Don't shoot! I swear I'm not a synth. For God's sakes, we're family!
This is ridiculous. I want the truth, McDonough.
Protect the people at a minute's notice and decide our own future.
You're a man out of time, but all's not lost.
This campaign will be costly, but in the end, we will be saving humankind from its worst enemy, itself.
So where is it, huh? This institute. How do I get there?
Haven't you been paying attention? You don't find the Institute. The Institute finds you.
Let's go, boy.
ผมบอกเลยว่าเป็นความฝันของใครหลายๆคนเลยนะครับที่ได้สวมชุดเกราะแล้วก็ต่อยตีกับสัตว์ประหลาดแต่ว่าเกมก็ไม่ได้ว่าแบบบูล้างผลาญขนาดนั้น มันก็มีความหลอนๆน่ากลัวน่ากลัวอยู่บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นพอออกมาในรูปแบบของ VR ปุ๊บยิ่งสมจริงเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่าฉากเขาทำดีอยู่แล้วใช่ไหมมันเหมือนกับเราได้ไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นจริงๆ ยิ่งอินเข้าไปใหญ่เลยแหละครับ ซึ่งเกมนี้นะครับก็จะไปเปิดตัวครั้งแรกที่งาน E3 2017 นี้แหละครับเขาบอกเลยว่าวันที่ 11 มิถุนายน รอดูให้ดีจับตาดูให้ดีจะมีอัปเดตอะไรใหม่ๆมาเพียบ มี trailer อะไรเจ๋งๆ มีข้อมูลอะไรมาอัปเดตก็รอดูนะครับ เพราะมันจะเป็นเกม VR ที่ฮิตที่สุดในโลก เขาว่าอย่างนั้นเอาละครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ด้านล่างด้วยนะครับ มาเลย Megazord วันนี้มีเกมหนึ่งมาแนะนำเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆ แล้วก็ใช้เครื่องเกมได้คุ้มมากๆเลย เกมนี้มีชื่อว่า ARMS ครับ ซึ่งตัวละครที่มีให้เล่นก็มีหลายตัวด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Springman Ribbon Girl Ninjara เกมนี้จะน่าเล่นแค่ไหน สนุกแค่ไหน ป่วนแค่ไหน ไปดูกันได้ในตัวอย่างของ ARMS ครับผม เฮ้ย ดูแล้วบันเทิงอ่ะ มันเป็นเกมที่ดูสนุกนะครับแบบคือลองจินตนาการภาพเล่นกับเพื่อนดิสองคนอยู่บ้านเดียวกัน เฮ้ยมึง เฮ้ยมึง ระวังต่อยโดนหน้ากันนะครับ เล่นจริงๆเนี่ย ก็นอกจากจะมีตัวละครหลายตัวให้เลือกแล้ว ยังมีอาวุธหลายแบบให้เลือกใช้ด้วย ก็ยิ่งเพิ่มความบันเทิงเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ยังไงคนที่มี Nintendo Switch อยู่ ผมว่าเป็นอีกเกมหนึ่งเลยที่ควรจะซื้อมาเก็บไว้ในเครื่องนะฮะ ก็รอได้เลยปี 2017 นี้ออกมาอย่างแน่นอนครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ ยืดยืดยืด สำหรับวันนี้นัดปิ่นโตหน้ามนคนเดิมก็ต้องลาไปแล้วนะครับ เพราะมันหมดเวลาซะแล้ว ยังไงก่อนจะไปขอฝากช่องทางติดตามรายการเราไว้สัก 3 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกนะครับผมเปิดทีวีขึ้นมาเลยครับ ช่อง GenC TV วันจันทร์ 4 โมงเย็น Game On โผล่ขึ้นมาอย่างแน่นอนละครับ ช่องทางที่ 2 Facebook ของเราครับ แฟนเพจที่ชื่อว่า Gen C เว้นวรรค TV พิมพ์เข้าไปนะครับ แล้วกดไลค์ให้ด้วยเพราะว่าทุกวันจันทร์ 6 โมงเย็นผมจะโผล่ขึ้นมาอีกแล้วนะครับท่าน ช่องทางที่ 3 นะครับ ก็ทาง YouTube ของเราครับ Official YouTube Gen C เว้นวรรค TV ครับ เข้าไปกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ที่นั่นทุกวันจันทร์ 6 โมงเย็นจะมีคลิป Game On อัปเดตใหม่ทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนละครับ สำหรับวันนี้ผมนัทปิ่นโตต้องลาไปแล้วนะครับ หมดเวลาแล้วจริงๆ พบกันใหม่คราวหน้ากับรายการ Game On รายการที่พาคุณไปเปิดโลกใหม่ในวงการเกม กับเทคโนโลยีที่มาแรงที่สุดในตอนนี้เลยละครับ ลาแล้วนะครับ บ๊ายบาย Life is a game. Yo.